ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมาก ๆ ครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับ นี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้ค่อนข้างจะแตกต่างไปจากที่ท่านรู้จัก
ครับ
เพราะวันนี้เราจะมาสอนท่านทำซาลาเปา แต่มันเป็นซาลาเปาไส้กาแฟ specialty ไส้กาแฟจริงท่านผู้ชมที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็นกาแฟจริงๆฮะผมมีความรู้สึกว่าเขามีความคิดซึ่งแบบแตกต่างมากๆ
เนาะเราเคยกินไส้หมูไส้เป็ดไส้
โอ้โห ไส้
หมูแดงไส้ถั่วไส้ครีม
ไส้ครีมไส้อะไรก็ว่ากันไป
นี่คุณพูดถูก เห็นปุ๊บจะนึกว่าไส้ถั่วดำ
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่าใช่ใช่
มันไม่ใช่ครับท่านผู้ชมมันเป็นไส้กาแฟ
กาแฟ
แล้ววิธีทำมันนุ่มนวลเนียบนุ่มมากๆ ร้านนี้ชื่อร้านอู๋จั๊วซาลาเปา
ครับ
เขาจะมาสอนวิธีทำมาดูพร้อมๆกันเลย ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับเชฟณัฐพงษ์จันนวลจากอู๋จั๊วซาลาเปาครับ
พี่นัทครับเชฟนัทสวัสดี
พี่นัทสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับครับยืนใกล้ๆตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ
ร้านอู๋จั๊วอยู่ที่ไหนครับ
ครับผม อยู่ตรงสุคนธสวัสดิ์ระหว่างซอย สามสิบหก ถึง สามสิบแปด ครับผม
ครับร้านเราขายอะไรครับ
หลักๆจะขายเป็นซาลาเปามีทั้งหมด สิบ ไส้ครับผม
สิบไส้ด้วยกัน
ไส้อะไรบ้างครับพี่
โอ้จำได้เหรอ
มี
จะจำได้ไหมจำได้ไหม
สิบไส้
จำได้จำได้ครับจำได้ครับ
จำได้เรา
เหรอ
มีไส้หมูแดงฮ่องกง
ครับ
หนึ่ง
ไส้หมูสับไข่เค็ม ไส้กาแฟ
ครับ
ไส้ถั่วทองเก่าลัก
อือหือ
ไส้เห็ดรวม ไส้ผัก ไส้ถั่วดำ ไส้เผือก อ่า แล้วก็ไส้กะหรี่แกงกะหรี่ไก่ญี่ปุ่นครับผม ครบยังครบยังเก้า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 
เก้าเก้าแล้ว
แล้วก็นี่ไส้กาแฟก็เป็นสิบ
ไส้ครีมครับ
อ่าไส้ครีม
เอาไส้ครีม
อ่า
ไส้ครีมไส้
ด้วยเอาเป็นสิบรวม
ไส้ครีมกันนะ
โอ้เดี๋ยวนะ
รวมรวมไส้กาแฟยัง
รวมแล้ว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 ครับ
รวมแล้วครับรวมแล้ว
จำได้ไหม
จำได้ครับเออหนูจำไม่ได้ครับหนูจำไม่ได้
จำไม่ได้ เอาเอาใหม่อีกทีไหม
เออพอพอแล้วครับผม
อ๋อ
หนูหนูตายตั้งแต่อะไรนะถั่วอะไรนะ
โอ้เขาจำได้
ถั่วทองเก่ารักครับ
ถั่วทองเกาลัด
จริงเหรอเฮ้ยเธอเก่งมากเธอจำได้จริงแต่ว่าอัน
ใช่ครับ
โอ้
นี้คือใหม่สุดอันนี้คือใหม่สุดๆเลยนะครับนี่คือที่เขาบอกทั้งหมดเนี่ยที่
นี่ฮะ
โอ
นี่
พูดนี่นี่นี่
เนี่ย
เห็นเห็นกับตาเนี่ยแล้วยังร้อนชาอยู่เนี่ยนี่ฮะ
ควันยังขึ้นอยู่เลยครับ
เออยังควันยังขึ้นอยู่เลยควันควันขึ้นนี่ใส่ไดไอซ์ลงไป
อ๋อ
ไม่ใช่
เหรอครับ
ไม่ใช่ครับเขาเพิ่งนึ่งเขาเพิ่งนึ่งครับ
ไม่ใช่ร้อนร้อนร้อน
ร้อนร้อนจริงๆ
เขาเพิ่งนึ่งเขาเพิ่งนึ่งเขาเพิ่งนึ่ง
ท่านผู้ชมครับ ความคิดอันนี้ เป็นความคิดของใคร
ก็ถ้าจุดเริ่มต้นของตัวซาลาเปาจะเป็นของท่านคุณเจ้าของร้านครับที่เหมือน
ครับ ครับ ชื่อคุณอะไร
คุณโตครับ
คุณโต
ครับผมคือเขาเหมือนมีความความหลังกับการที่อากงซึ่งก็คือชื่อร้านเนี่ยครับ
อืม
ครับ
เป็นคนทำซาลาเปาให้เขาชิมใน
อืม
อ๋อ
งานตรุษจีน
อืม
แล้วก็เหมือนตั้งแต่เด็กแล้วเหมือน
ตั้งแต่เด็กเลย
เมื่อเหมือนหมดอากงไปอะครับ
อืม
แล้วก็แกยังจำความรู้สึกนั้นจนมาผมพอดีผมกลับมาจากออสเตรเลียก็
อืม
ก็ได้มีโอกาสได้เจอกับแกแกก็ได้คุยเรื่องตรงนี้ถ่ายทอด แล้วก็เหมือนอยาก
เลยได้มาทำ
ให้ผมมาทำ
ท่านผู้ชมเชื่อไหมตั้งแต่อากงและก่อนอากงอีกอูจัวนี่มีความเป็นมาจนถึงเดี๋ยวนี้ประมาณ
อืม
เกือบร้อยปีแล้วครับ
ร้อยปีท่านผู้ชม
จริง
ร้อยปีท่านผู้ชม เรารู้เรื่องที่ไหนเนี่ยเขามีสิบกว่าไส้สิบเอ็ดไส้เนี่ยแล้วนี่คือไส้ใหม่ล่าสุดคือไส้กาแฟเนี่ย
ใช่ครับ
ครับ
มาดูซิว่าเขาทำกันยังไงขอเชิญท่านผู้ชมดูไปพร้อมกันและนี่เป็นนิมิตหมายใหม่ครั้งแรกที่ออกทีวีนะฮะว่า
ซาลาเปาไส้กาแฟ
ไส้กาแฟ มันเป็นแบบนี้อู๋จั๊วซาลาเปาครับ นี่ร้านของเขาอยู่ตรง
สุคนธสวัสดิ์
สุคนทสวัสดิ์ครับผมนี่ครับเข้าไปปักหมุดเจออยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลยครับนี่ซาลาเปาร้อยปีเขาเขียนไว้ชัดเจนนะฮะ
ใช่ครับ ครับผม
ตรงนี้นะครับนี่ครับ นี่เครื่องทั้งหมดเริ่มต้นจาก
ไข่อันนี้จะเป็นเริ่มจากไส้นะครับไข่ไก่แปดฟองครับ
ครับผม
น้ำตาลทรายสองร้อยกรัมครับ
ครับ
นมผงสี่สิบกรัมครับ
ครับ
แป้งข้าวโพดหนึ่งร้อยกรัมครับ
ครับ นี่ตัวไส้นะครับท่านผู้ชม
ใช่ครับตัวไส้นมสดสี่ร้อยกรัมครับ
ครับ
และนี่คือกาแฟสดที่กดจากช็อตเครื่องเอสเปรสโซ่เลยนะครับประมาณสองร้อยกรัมครับสิบ
ครับ ทีละช็อตช็อตละ
ทีละช็อตช็อตละยี่สิบกรัมสิบช็อตครับ
สิบช็อตนะท่านผู้ชมค่อยๆกดไม่ใช่กดมาเนี่ยดูดูดูความเข้มข้น
ครับผมแล้วก็ปั่นรวมกันกรองแล้วเราขึ้นกวนบนน้ำร้อนนะครับเราจะไม่กวนผ่านไฟเพราะมันจะทำให้เนื้อเนี่ยเนียนกว่า
อ่า
แล้วก็จะมีทริคคือก่อนที่จะได้
แล้วมัน มันคนแล้วมันเป็นงี้ได้ไงใส่อะไรลงไปวะ
ใช่ครับผม ก็เพราะแป้งข้าวโพดด้วย
แป้งข้าวโพดที่ใส่ลงไป
แล้วก็พอใกล้ได้ปิดไฟแล้วค่อยใส่เนยยี่สิบกรัม
อ่า อ่า
เพราะที่เราจะใส่เนยทีหลังเพราะว่า
มันจะได้หอม
ใช่ครับแล้วมันจะไม่แตกไม่แตกมัน
ไม่แตกมันด้วยเออใช่ใช่ใช่โอ้โหเก่งมากนี่เพราะนั้นไส้เมื่อกี้ที่ทำมาทั้งหมดแล้วรวมกับกาแฟมันจะเป็นอย่างนี้
อ่า อันนี้ครับ ใช่ครับอันนี้ส่วนแป้งละ
อันนี้ส่วนแป้งแป้งสาลี
แป้งสาลีผสมหนึ่งกิโลครับผมอันนี้ยีสต์บวกน้ำบวกน้ำตาลปล่อยให้มันขึ้นแล้วก็ลงตีก่อนนะครับ
ครับ
ตีแล้วให้พอเข้ากันพักไว้สิบนาที
ครับ
อ่าแล้วก็พักต่ออีกหนึ่งชั่วโมงครับผม
อืม
อืมหลังจากนั้นเราก็
นี่มันจะฟูขึ้นมาเลย
ฟูขึ้นมาเป็น นวดไล่ฟองอากาศออกนะครับ
ต้องไล่มันออก
ใช่ครับแล้วก็ใส่แป้งส่วนที่สองซึ่งจะมีส่วนผสมของแป้งและสาผงฟู
อ่า
ร่อนใส่เข้าไป
อ่า
เสร็จแล้วก็ตี อันนี้จะมีน้ำเปล่าผสมน้ำตาลนะครับผม
ครับครับครับ คนให้เข้ากันอย่างนี้ใส่ลงไป
คนให้เข้ากันใส่ลงไปครับผม
อ่าอ่าอ่า แล้วตีแป้ง
ตีประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที
เหรอ
แล้วเติมน้ำมันพืชครับผม
อ๋อหนึ่งถึงสองนาทีแล้วค่อยเติมน้ำมันพืชอ่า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 
เติมน้ำมันพืชใช่ครับ หลังจากนั้นตีอีกประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นาทีให้แป้งมันเข้ากันจนเนียนนะครับ
นี่ อันนี้
แล้วก็มาเขาเรียกว่ามาคลายคลายเครียดให้มันทิ้งไว้สักสิบนาทีเพราะแป้งเหมือนเหมือนผ่านความเครียดมาจากการนวดนะครับ
อ๋อเหรอ เฮ้ยดีจัง
อ่าพักไว้สิบ สิบนาทีเสร็จแล้วเราก็ถึงมาทีนี้มันคือคือรีดให้ไล่อากาศออก
เอามา ให้หมดเลย
ใช่ครับเพราะไม่งั้นเวลานึ่งตอนท้ายมันจะเกิดเป็นหน้าตะปุ่มตะป่ำตะป่ำเราจะไม่ไม่เนียนอ่าใช่ครับผม
ไม่สวยมันจะไม่เนียนอ่า ห้ามมีอากาศ
ใช่ครับผมอ่าแล้วเราก็จะมา
นี่ แล้ว ตัด
ตัดแบ่งเป็นก้อนชั่งน้ำหนักทุกก้อนนะครับ
ก้อนละประมาณ
ก้อนละสามสิบห้ากรัมครับ
สามสิบห้ากรัม ซาลาเปาในทุกๆลูกใช้แป้งนี้เหมือนกันหมดเลยโอเค
ใช่ครับผม แล้วก็จะมีนวดมานวดแล้วก็มาคลึง
อ่า อ๋อเมื่อกี้มันเครียดไงเลยต้องนวดใช่ไหมฮะอ่าคลายเครียด
ใช่ครับผม นี่ก็คืออ่าส่วนที่ไส้ที่เราทำไว้นะครับผม
ครับ นี่ นี่คือไส้กาแฟอันนี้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 
ไส้กาแฟครับผม ใช่ครับ
นี่ห่ออย่างนี้ นี่
ใส่ลงกระดาษแล้วเราก็จุดสี
ต้องจุดด้วยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวไม่รู้ว่า
ใช่ครับ <laughs>
อันไหนเป็นอะไร เวลาเราจุดสีนี่คืออันนี้คือจุดหนึ่งจุดอันนี้คือเรารู้แล้วว่ากาแฟ
ใช่ครับ มันจะมีสีใน
อ่าสีกาแฟสีกาแฟ
ใช่ครับ
นี่อย่างนี้
แล้วพักไว้อีกหนึ่งชั่วโมง
อ๋อเหรอ
ให้ขึ้นเป็นสองเท่าครับผม
โอ้โหอีกหนึ่งชั่วโมงแล้วจึง
ไปนึ่งโดยน้ำเดือดอีกสิบ
อ่ะ
หรอ
สองนาที
อีกสิบสองนาที
ใช่ครับ
มากกว่านี้ไม่ได้น้อยกว่านี้ไม่ได้ต้องประมาณนี้เลย
อ่า ใช่ครับผม
สิบสองนาทีนี่
โอ้
จะได้ซาลาเปาที่เนื้อในนั้นออกมาอย่างนี้ครับ
ออกมา ออกมาเป็นอย่างนี้เลย
ครับผม
ซาลาเปาไส้กาแฟ specialty ครับโอ้โห ท่านผู้ชมครับไม่เหลือ
จัว
โอ้โหมันโตขึ้นมา
เชื่อนะฮะ
เออแต่ว่าอาเมื่อกี้เนี่ยหนูต้องบอกตกบอกคุณผู้ชมก่อนว่าหนูเนี่ยกินกาแฟหนูเมื่อกี้หนูสัมผัสแป้งเข้าไปโดยไส้เผือก
ได้ขนาดนี้เลยเหรอ
อ่า
แต่ว่าเดี๋ยวกาแฟยังไม่ได้กินแต่จะกินแต่ว่าไส้เผือกอา โอ้โห
ทำไมอ่ะ
คำนึง
เฮ้ยคุณก็มาเขาให้กิน
อา เออลองดู
ไส้นมอืม
ไม่จริงหรอกพวกคุณอะโกหกคนดู
อืม
คุณอะ
เผือกนี้เรากวนเกือบสองชั่วโมงนะครับ
คุณรู้ไหม
จริง หนูไม่เคยกินแป้งซาลาเปานะ
นัท ท่านผู้ชมฟังผมกำลังพูดเขาตรงนี้จริงๆเลยนะครับ เคยเป็นคนมีความรับผิดชอบสูงมาก
ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมรู้ไหมการกวนกวนเผือกให้เป็นอย่างนี้ได้
จริง เนียนมาก
มันบ้าไปแล้วท่านผู้ชม มันไม่มีรสสัมผัสอะไรมันเนียนแบบเนียนแบบชนิดไม่มีติ่งไม่มีเม็ดไม่มีอะไรอยู่เลย
ใช่ เนียนแบบ
ไม่มีส่วนผสมของแป้งใดๆครับผม
เธอมีความรับผิดชอบสูงมาก แต่ไม่ได้ทำเองนะครับใช่ไอ้สองคนนั้นครับ
ไม่ได้พูด
ใช่อย่าอย่าอย่าใช่ไอ้สองคนนั้นครับใช่หวัดดีกับกล้อง
สวัสดีครับ
นี่ใช่ไอ้สองคนนี้ครับแล้วก็ให้ยามกินไว้
ไม่ใช่อันนี้คือทีม
เฮ้ยจดสีชาบยาอยู่ไหนยาอยู่ไหน
อันนี้เขาเป็นทีมผู้ช่วยของพี่นัท
อันนี้ก็เป็นทีมปั้นครับ
อ๋อที่ปั้นที่ปั้น
ทีมปั้น
เอาเมื่อกี้ใช่ไหมเมื่อกี้ที่ใส่แมสใช่ไหมลูก
กวน หลักๆกวนเนี่ยผมกวนเองใช่
กวนเนี่ยนัดดีมากลูกดีจริงๆเก่งมากๆอ่ะแต่ที่ผมพูดต่อก่อนนะท่านผู้ชม
โอ้ ครับ
ครับผม
กาแฟสกัดช็อตของเขาเมื่อกี้คือกาแฟสดๆเลยนะจากเครื่องเอสเปรสโซ่แล้วเขาทำทีไม่ได้ทำเยอะมันทำได้ช็อตหนึ่งแค่ยี่สิบกรัมเท่านั้นเอง
ใช่ ใช่ครับผม ใช่ครับ
คือช็อตเล็กมากนะยี่สิบกรัมนี่คือช็อตเล็กนะเพราะจริงๆเอสเปรสโซ่ประมาณห้าสิบกรัม
ใช่ครับ
แต่นี่เขาเอาให้มันข้นที่สุดอะ
ใช่ครับ
และยี่สิบช็อตท่านผู้ชมออกมาเป็นงี้และก็ส่วนผสมต่างๆที่เมื่อกี้เห็นทั้งหมดอะคือการทำแบบนั้น
ใช่ครับผม
จนออกมาเป็นอย่างนี้
มันเป็นเหมือนเรากินกาแฟแล้ว filling เป็นช็อกโกแลตอะ
ใช่ครับ
กาแฟ filling เป็นช็อกโกแลตเนื้อสัมผัสเหมือนเราคุณกินช็อกโกแลตแล้วเสร็จปุ๊บคุณเจอแป้งซาลาเปาที่เป็นแป้งอะไรก็ไม่รู้ว่ามันมันนุ่มมากแล้วมันหอม
ว่าอาชอบ ว่าอาชอบ
จมูกมากเลยอะ คือถ้าขอแต่งงานกับซาลาเปานี้ได้ผมทำแน่ๆเพราะเขามีรสชาติอร่อยมากหอมจริง
เดี๋ยวก่อนขอหน้าแต่งงานกับซาลาเปาได้แล้วไม่ต้องมองทางนู้น <laughs> มองทำไมไอ้สองคนนั้นมันกินยาอยู่
เอา
มันกินยา
วอไอนี่ นี่ไอวอ มีตังบอขอยืมหน่อย
ไม่ไม่ใช่ไม่
<laughs> เชิญครับ
คือหนูบอกเลยว่า สำหรับซาลาเปาของเขานี่นะ
อืม
หนูก็กินซาลาเปามาเยอะแล้วบอกตรงๆเลยจากหัวใจเลยอันอันดับแรกเลยที่หนูจะเอาออกคือแป้ง
อืม
เขาหนูก็จะกินแต่ไส้แต่ว่าเจ้านี้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ไม่ผิด
เอาจริงๆเอาพูดตรงๆหนู
มันไส้มันไม่เนียนอย่างนี้
ใช่ไส้ไม่เนียนและแป้ง ที่หนูเคยกินมาไม่เคยกินซาลาเปาที่แป้งมันนุ่มนวลแบบ
อืมอืมอืม
นัดนี่เฉพาะออกทีวีหรือเปล่าน้อง
เออ
ไม่ไม่ครับอันนี้คือที่ร้านใช่ใช่ครับ
เด็กจริงๆก็ขายจริงๆทันโทษนะลูกก็เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ถ้าเป็นไส้เผือกก็จะอยู่แค่สามสิบบาทครับผม
โอ้ตาย
แล้วไส้กาแฟ
ไส้ก็ สามสิบห้าบาทครับ
สูงสุดเท่าไหร่
สามสิบห้าบาทครับ
เฮ้ยโอ้โหผมกินตัวแพงอ่ะเนี่ยโอ้โหดูดีเลยกินตัวแพง
คือมาอ่ะ
อืม
อร่อยมาก
คุณผู้ชม
เหมือนช็อกโกแลตด้วย
อยาก ใช่ <laughs>
เหมือนช็อกโกแลต
ใช่
เพราะว่าเหมือนตัวกาแฟ
เลย มันเหมือนช็อกโกแลตเพราะอะไรรู้เปล่ามันไปเจอไข่ไง
ใช่ครับแล้วก็ตัวกาแฟ ด้วยด้วย character ของ specialty เราให้บาริสต้าที่ร้านกดให้ออกมีความเป็นช็อกโกแลตออกมาด้วย
อืม อ๋
อืม
อ่ามันตัวคั่วเข้มอะครับเพราะว่า
อ มันก็เลยเป็นคั่วเข้มที่มาจากตรงนู้นมาเลยแต่ไม่เปรี้ยวด้วยโอ้ดี
อ่าใช่ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
หอมมากคุณผู้ชมแล้วที่สำคัญคือหนูด้วยจะบอกว่า ถ้าใครไม่เคยลองไปชิมครับ อูจั๊วซาลาเปานะฮะ
อืม
หนูบอกเลยว่าจะเป็นอีกหนึ่งซาลาเปาที่อยู่ในใจของคุณเพราะเมนูนี้ รับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
คุณคุณโตนี่อายุเท่าไหร่
น่าจะ สี่สิบห้าได้ครับผมผมไม่ไม่มั่นใจเหมือนกัน
เหรอ งั้น เด็กกับผมเด็กกับผม
ครับ
ครับ
โต ถ้าเธอดูอยู่ เธอทำงานนี้ต่อไป เธอส่งเสริมพวกเขาต่อไปให้เต็มที่เลยนี่เป็นอะไรอย่างหนึ่งซึ่งทำให้ซาลาเปามีค่ามหาศาล
จริง
ถูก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 
มากๆซาลาเปาแค่เป็นอะไรธรรมดาธรรมดาอย่างหนึ่ง แต่นี่เป็นซาลาเปาที่มันไม่ธรรมดา
อืม
มันเป็นของมีค่าทำต่อไปนะโต ทำต่อไปนะนัท
ครับผม
สู้เขานะไอ้มดแดง
โอ้ยโอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่
เชฟ
เขาเขาโอเคแล้ว
ไม่ใช่
เฮเชฟ
โอ้ย
ไม่ใช่เนี่ยเขาจะซึ้งอยู่แล้วเนี่ย
โอเคเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
เขาจะซึ้งอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
คุณนัทคุณเมื่อกี้คุณนัทอย่างนี้นะอ่า
อ้าวกลายเป็นมดแดงไปแล้ว
ครับ
ขอบคุณ
นัท
เชฟณัฐพงศ์ขอบคุณร้านอูจั่วซาลาเปาเมื่อกี้บอกกลับมาจากออสเตรเลียไปทำอะไรมา
ก็ไปทำอาหารมาอยู่มาสิบสองปีครับ
เหรอครับท่านผู้ชมครับหนีคดีไปอยู่ออสเตรเลียอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาไปฝึกปรือไปหาความ
หนีจากนู่นมาอยู่นี่
เฮ้เชฟ
รู้
ไม่ไม่ใช่
แดง
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เชฟ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ท่าน
เรียนจบเชฟจากโรงแรมโอเรียนเต็ลนะครับแล้วก็ไปอยู่ที่นู่นทำงาน
อ๋อ ท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อครับหลังจากสิบสองปีเขาก็ไล่กลับมา
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เออ
เขาบินกลับมาเพื่อกลับมาทำงานที่นี่
เราบินกลับมา ไปกินเถอะ
อร่อย
อูจั่วซาลาเปาเข้าเลยเข้าไป search ดูอย่าพลาดนะครับขอบคุณเชฟณัฐพงศ์ขอบคุณร้านอูจั่วซาลาเปาขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดเวลาหมดแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
ครัวคุณต๋อย Selected
เราคัดสรรมาแล้วแล้วอยู่ที่นั่นเรามีเป็นร้อยร้อย item เลยนะอยู่ที่นั่นนี่เป็นตัวอย่างบางส่วนเชื่อผมท่านไม่มีคำว่าผิดหวังปลานิลแดดเดียวมี
มี
มี
ปลาดุกแดดเดียว
มี
มี
ปลาวาฬแดดเดียว
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีนะฮะเราไม่ทำราดหน้าไส้ไข่ครับ
มันจะไม่เหมือนที่อื่นนะคุณผู้ชมครับ
เป็นร้านหน้าที่แบบคำเดียวไม่พอ
ร้านนี้เป็นรสชาติซึ่งผมอยากแนะนำให้ลองทาน
เจริญพรทโยม แม่ก็เลยเนี่ยชื่อเจริญพรทุกวันเนี่ย
ใช่
จริงเหรอ?